ตอนนี้เราอยู่กับเทพบุตรสลุงหลวงนะคะเธอหล่อมากแบบ น่ารักเลยชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อก้องครับผมเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2568 ครับ
น้องก้องอายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
อายุ 22 ปีครับ ผมมาประกวดปีที่ 2 แล้วนะครับ
หรอแล้วปีแล้วได้ยังไง
เข้ารอบ 10 คนครับผม
แล้วไม่ยอมแพ้เลย
ไม่ยอมแพ้ปีนี้ฝึกฝนตัวเองพัฒนาทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะมาประกวดใน ปีนี้
ถามเคล็ดลับว่าพอเรามาแล้วครั้งแรกอะครั้งเนี้ยมีแบบไปบนไปมูเลยปะ
โอ้โห ที่จริงไม่ค่อยได้บนอะไรมากครับ
อ่าฮะ
ไปไหว้วัดศรีล้อม
อืม
เจ้าพ่อสามพันตนแล้วก็ที่ถ้ำผาไทยครับ
แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกพอได้ตำแหน่งนี้มาแล้ว
ภูมิใจผมว่าภูมิใจมากกว่าเพราะว่ามันเป็นเวทีมันไม่ใช่ มันรู้สึกว่าเวทีอะมันเห็นให้ถึงวัฒนธรรม
อืม
ผู้คนแล้วก็ มันทำให้แบบว่า ด้วยความที่เราศรัทธาด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบมันภูมิใจ
โอ้ย นิสัยส่วนตัวกล้องเป็นแบบไหนคะ
<laughs> ผมเหรอ
อืม
friendly ครับเป็นคนชอบเฮฮาแต่ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยแบบไม่ชอบโกรธโมโหอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า อือหือ นี่ สเปคคนที่ชอบต้องนิสัยแบบไหนบ้าง
แต่เป็นคนที่ชอบแบบที่จริง ยังไงก็ได้เอาที่มันคลิกกับเราแล้วเข้ากับเราได้ง่ายครับ
ยังไงก็ได้ก็อย่างนี้ก็ได้สิ
เออได้ได้ครับหรือว่าจะเป็นคนที่ดูอยู่ก็ได้นะครับ
งั้นฉันไม่กลับชลบุรีแล้วนะฉันอยู่ลำปางเลยโอเคนะบ๊ายบาย
<laughs>